สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้หลิวอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขาบอกว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นที่ตั้งของธนาคารที่มีการบริหารจัดการเหมือนธนาคารจริงๆทุกอย่างเลยค่ะ และยังบริหารจัดการโดยเด็กนักเรียนอีกด้วย เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โรงเรียนแห่งนี้ดูบรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ ทางนู้นน้องๆกำลังเล่นกีฬาอยู่เลยค่ะ ค่ะสำหรับข้างหลังนิวนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนธนาคารบ้านปลาขาวค่ะสำหรับข้างในจะเป็นยังไงนั้นเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาว ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาอำเภอน้ำยืน ร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนธนาคารขึ้น เพื่อส่งเสริมและสร้างนิสัยรักการออมเงินให้กับนักเรียนทุกคน และความพิเศษของธนาคารแห่งนี้ คือเจ้าหน้าที่ทุกคนล้วนเป็นเด็กนักเรียน มีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจนค่ะ ในช่วงพักกลางวัน นักเรียนจะนำเงินที่เก็บออมไว้ หรือที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาฝากเงินที่ธนาคารค่ะ
ดูนู่นน้องๆกำลังกรอกใบฝากกันอยู่เลยค่ะ เข้าไปถามกันเลยค่ะ น้องๆฝากเท่าไหร่คะเนี่ย ยี่สิบบาท กรอกตรงนี้เสร็จแล้วเอาไปตรงไหนต่อคะ ตรงนู้นค่ะ
หลังจากที่น้องๆได้เขียนใบนำฝากเงินแล้วนะคะ ก็จะนำใบเงินฝากและเงินไปให้กับเจ้าหน้าที่การเงิน เพื่อตรวจสอบดูความถูกต้องค่ะ จากนั้นส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่คนต่อไป เพื่อกรอกข้อมูลลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทางธกสได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ จากนั้นส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่บัญชี เพื่อกรอกข้อมูลลงในสมุดเงินฝาก ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในความดูแลของผู้จัดการธนาคารค่ะ เมื่อหมดเวลาทำการของแต่ละวัน ก็จะมาสรุปยอดเงินฝาก หลังจากนั้นส่งให้ครูที่ปรึกษาธนาคาร เพื่อนำส่งธกสต่อไปค่ะ
โอ้โห การเอาธนาคารมาไว้ที่โรงเรียน เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้ฝึกการเป็นพนักงานธนาคารเป็นความคิดที่ดีทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะพัฒนาอะไรนั้นก็ต้องเริ่มจากพัฒนาคน และเยาวชนกลุ่มนี้จะสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และสามารถพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะ และกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาอำเภอน้ำยืน ในนามคณะครูนักเรียนก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ โรงเรียนธนาคารสานฝันนักการเงินวัยเยาว์ปี สาม ของโรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวค่ะ สวัสดีค่ะ
มีออมไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออม ชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเราออมมีออมไม่มีอด